乘客们请注意，本次列车终点站东部汽车站到了，换乘3号线及出站的乘客，请带好您的随身物品，
ถึง East Coast Station แล้วนะฮะ
抓紧时间下车。谢谢您的配合。 Dear passengers, this train terminates at East Coach Station. Passengers transfer to Line 3 and exit. Please take all your belongings and get off the train in time. Thank you for your cooperation.
ใช้เวลา 17 นาทีนะฮะ ออกจากโน่นเวลา 6:20 น.มาถึงนู่นเวลา 6:37 น.นะฮะใช้เวลา 10 กว่านาทีโดยประมาณนะครับ จาก สถานีรถไฟในสถานี ในสนามบิน Kunming นะ มายังสถานี East Coast Station นะครับ นี่นะครับเดินออกมาจากสถานี East Coast Station ก็จะเจอกับ สถานี Kunming Eastern Bus Station นะฮะหรือว่า สถานีขนส่งรถบัส ฝั่งตะวันออกนั่นเองนะฮะพูดง่ายๆนะฮะ Eastern Bus นะฮะ กดลายหนึ่งแล้วก็ลายสองนะฮะแล้วก็กดตรงนี้นะฮะ4หยวนนะฮะแล้วก็กดจำนวนครับ มีเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะ อังกฤษอย่างเงี้ยนะฮะ4หยวนนะครับไปสถานีรถไฟ Kunming นะฮะ เจ้าที่เขาช่วยนะฮะเราจะไปเปลี่ยนขบวนไปสายหนึ่งที่ดงเฟงสแควร์นะฮะ
The next station is Hongqiao. Please move inside and give the courtesy seat to those in need.
ตอนนี้เรานั่งรถไฟสาย6จากสนามบิน Kunming มานะฮะสาย6มาลงที่สถานี East Coast Station นะฮะ แล้วพอออกจาก สาย6นะฮะที่สถานี East Coast Station ก็ไปซื้อตั๋วใหม่เปลี่ยนสายเป็นสาย3นะฮะ ไปที่ สถานีอะไรนะเขาเรียก สถานี รถไฟ Kunming นะฮะซึ่งนั่งสาย3ไปเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่สาย3อยู่นะครับเพิ่งจะออกจาก East Coast นะฮะ ก็จะไปลงที่สถานีดงเฟงสแควร์นะฮะถ้าอ่านชื่อผิดออกชื่อเสียงผิดเนี่ยขออภัยด้วยนะฮะก็แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสาย1ไปที่ สถานี รถไฟ Kunming นะฮะซื้อตั๋วทีเดียวนะฮะ4หยวนนะฮะ จากตรง
乘客，
นี้นะฮะ
虹桥站到了。
请带好您的随身物品，从列车右门下车。
มาจากสนามบิน5หยวนจากนี้4 หยวนเป็น9 หยวนครับ
开门请当心。Dear passengers, we're now from the doors on the right. 乘客们，创建文明城市，你我共同参与，请勿在车厢内饮食。
จะลงสถานีดงเฟงสแควร์นะครับเพื่อไปเปลี่ยนรถไฟไปอีกไปสาย2นะฮะ ตอนนี้นั่งสาย3อยู่นะฮะ เปลี่ยนสายนะฮะ ที่ดงเฟงสแควร์นะครับ
站到了，换乘2号线及出站的乘客，请带好您的随身物品，从列车左门下车。Dear passengers, we're now at Dongfeng Square. Passengers transfer to line 2 and exit.